ยอดร่วง ใบร่วง นี่คือยอดร่วง สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้นไม้พวกนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแคคตัสของเรานะคะ ตอนนี้ปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือ ยอดของเขาเริ่มเหี่ยว เริ่มเหี่ยว อันนี้ก็คือเหี่ยวนะคะ เหี่ยวแล้วก็ร่วงแบบนี้ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดมาจาก จะมีดินที่แข็งเกินไป ก็จะทำให้ยอดเอ่อของต้นไม้ของเรานั้น เกิดใบร่วง แล้วก็อีกอีกปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ต้นไม้ของเราเกิดปัญหาใบร่วง หรือเหี่ยวอันนี้ก็อาจจะเกิดจากอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ปลูกไว้ในที่อับ แสงแดดไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เป็นปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตเจอเอ่อต้นไม้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสแคคตัสหรือว่าต้นไม้ชนิดอื่น ถ้าเป็นสภาพแบบนี้เราต้องเอ่อมาแก้ไขนะคะสำหรับต้นนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือ ดินแห้งแข็งมากทำให้เวลาเรารดน้ำรากไม่สามารถดูดซึม อาหารได้อย่างเต็มที่ เราก็เลยนำมาพรวนดิน อันนี้เราทำไปบ้างแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะพรวนดินแบบนี้ เพื่อให้น้ำที่เรารดได้ซึมเข้าไปหล่อเลี้ยง สังเกตได้ ดินจะเป็นแข็งๆแห้งๆ ก็คือน้ำถึงแม้เราจะรดเยอะแค่ไหน แต่ถ้าดินแข็งหรือว่าแห้ง มันก็จะไม่สามารถซึมเข้าไปได้ มันจะไหลออกนอกกระถาง แต่ว่ามันจะไม่ซึมเข้าไป ให้ทั่ว เราจะต้องทำการพรวน พรวนดินบ่อยๆ หรือเมื่อเมื่อสังเกตว่าดินแห้งเราก็พรวนดินได้เลย อันนี้เราก็คือพรวนดินเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออีกต้นที่เป็นปัญหาเอ่อเช่นเดียวกันก็คือ ยอดร่วงแล้วก็เหี่ยว อาการเดียวกันค่ะ ดินแข็ง ดินแห้ง เวลารดน้ำแล้วน้ำมันไม่สามารถซึมเข้าไปข้างในได้อย่างเต็มที่ ก็เลยทำให้ต้นไม้ของเรา ไม่สามารถดูดซึมน้ำ ไม่สามารถดูดซึมสารอาหาร ก็จะทำให้ต้นเกิดความอ่อนแอ แล้วก็เกิด ใบร่วงแบบนี้ เหี่ยวแล้วก็ร่วง เราก็สำหรับต้นนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือพรวนดิน แล้วก็ รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขา แล้วก็นำไปวางตรงที่ อากาศถ่ายเทสะดวก สำหรับต้นนี้ ก็อาการเดียวกันค่ะทุกคน ใบเหี่ยว แล้วก็เริ่มร่วง เหี่ยวสำหรับต้นนี้เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางของเขา เล็กเกินไป เราจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง ก่อนอื่นเราก็จะ เอาเขาออกมาก่อนนะคะ โอ้ อืม สังเกตดูดินจะแห้งมากเลย นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขา ไม่สามารถดูดซึม น้ำหรือดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ เกิดจากดิน แห้งและแข็ง ทั้งๆที่เรารดน้ำทุกวันนะคะทุกคน แต่ว่า น้ำมันไม่ได้ซึมเข้าไปข้างใน ทำให้ เอ่อ ต้นไม้ของเรา ไม่สามารถดูดซึมน้ำ และก็ดูดไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่าง เต็มที่ เขาก็เลย เกิดอาการใบเหี่ยวแล้วก็ ร่วง เปลี่ยนกระถางนะคะทุกคน อันนี้ นี่กระถางไซส์เดียวกัน เราก็จะใช้ดิน สำหรับปลูกต้น แคคตัสนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ปุ๋ยสำหรับบำรุงพืชใบเขียว บำรุงให้เขาก่อนนะคะ ก็คือสำหรับสูตรนี้จะใช้ สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรค่ะ จะรดไปเลยตามปกติเลยค่ะ รดให้ชุ่มแต่อย่าเยอะเกินไป เพราะอาจจะทำให้รากเน่าได้ รดแค่พอแค่พอชุ่มนะคะ หลังจากที่เราพรวนดินแล้ว น้ำจะซึมเข้าไปได้ดีมากๆเลย นี่ค่ะ ในช่วงนี้อากาศยังไม่หนาวเท่าไหร่เราสามารถ นำเขามาวางไว้ตรงระเบียงได้ เพราะว่าเขาชอบเอ่อแสงแดดรำไรนะคะ นี่ค่ะ แต่พอถึงอากาศเอ่อเย็นมากๆ เราควรจะนำเขาไปไว้ในบ้าน วางตรงริมหน้าต่าง หรือตรงที่มีเอ่อแสงแดด ส่องถึง แล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ เพราะจะช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดี ถ้าอากาศไม่ถ่ายเทจะทำให้ ต้นเหี่ยว หรือใบร่วง ได้เช่นกันค่ะ